สโนว์วันนี้ยังไง ช่วยนิ่งให้ป๊าได้สัก1 นาทีไหม ได้ไหม ช่วยขึ้นไปบนโซฟาแล้วก็นั่งนิ่งๆ ขึ้น เออ ดีมาก อย่างนี้สิถึงเรียกว่าสโนว์ควินน่ารักที่สุด กัดของเล่นไปแล้วก็นั่งเฉยๆ โอเค อ้าว ป๊าบอกให้นั่งนิ่งๆ ไม่ต้องลุกขึ้นมา หยุดกัดข้าวของ นั่ง น่ะ ฟังกันบ้างไหมเนี่ยฮะ นั่งอยู่ตรงนั้น เออ อ่ะ เล่นไป เล่นคนเดียว เพราะว่าไม่มีใครเขาอยากเล่นกับเธอแล้ว ไม่ได้ถูกไหม นั่งเฉยๆไม่ได้ ต้องให้มันได้สำรวจ ต้องให้มันได้เดิน อ่ะ พัง พังหนึ่ง พังอีกหนึ่ง อยากได้อะไร อยากได้อะไรอีก เออ ยังไง หาอะไรลูก หาอะไร อ่ะ หยุดก่อนนะลูกเนาะ ป้าว่าหนูนั่งนิ่งๆก่อน เพราะว่าคนอื่นเขาไม่มีใครอยากเล่นกับหนูแล้ว ไม่ต้องหาเขา ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ไม่ต้อง ไอ้สโนว์หยุด เดินออกมา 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 เดินเลยไป เออ อย่าไปยุ่งกับเขา อ่าฮะ อยากเล่นอะไรก็เล่น เล่นไป หยุด กลับไปที่เดิม ขึ้นเตียง ขึ้นเตียงที่เดิมไป ขึ้น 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 ดีมาก ตอนนี้ป๊าเหมือนภาคมวยยังไงก็ไม่รู้ อ่ะ อันนี้ป๊าก็ไม่รู้ ป๊าก็ไม่รู้ว่าหนูต้องการอะไรนะ หนูต้องการอะไร หยุด หาอะไรอ่ะ หาอะไร โอ้ บอกให้อยู่นิ่งๆ ไม่เคยนิ่งเลย เดินวน อ๋อ ขอของเล่น โอเค เข้าใจได้ นอน อ่ะ นอน นอน โอเค น่ารักมาก น่ารักที่สุด ไหน I love you สิ I love you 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 อาบูอย่าไปยุ่งกับเขาสโนว์อย่ายุ่งกับอาบู หยุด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 โอ๊ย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 เขาเปียกหมดแล้วเขาเปียกหมดแล้วหยุด ขึ้นไป ขึ้นไป อย่ายุ่งกับอาบู